เนื้องัวหน่อยบ่พอคือเนื้องัวหยัง
เนื้องัวหน่อย
ถอดหมวกไหม
เนื้องัวหน่อย
หมวกก็บ่ถอดวางไว้
ครับพี่น้องเบิ่งดูเป็นตาแซ่บบ่ครับ
เห็นหัวมัน
ไปขา พ่อไปขามาใหม่ ไปขาที่พ่อ
โอ้ยน้ำไหลไหล
ครับ
ก็จะเป็นตับไปทาง โอ้พี่ตับ
ตับอ่อนๆพี่น้องตับนอหวยมันยำได้ข้ามมันไปยังพอตับนอไหม
ปลาเจียวห่อนเด้
มึงดูพุ่นนะ พ่อเฒ่าคนไปขาเนื้อมา
กินปีใหม่
ไปขากับผู้ใดเนี่ย
กินปีใหม่
กินปีใหม่ครับ ไปขากับผู้ใด
มันขี้ยางไง
ครับ
ไปจุกขี้ยาง
กับลุงนั่นละ
จุกเจ้า
กับลุงกับที่ลูกหลานอยู่ น้ำกันนั่นล่ะเขาว่ากินปีใหม่กันเขาเลยหัวมาขาซุ่มแซวกัน
โอ้โห
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินน้ำกัน
มามามาพี่น้องมาเนื้องามๆเลย พุ่นนะครับอันนี้สิแบ่งแม่นบ่นี่ แบ่งพูดจักพันนี่
อันนี้มัน2,000
พี่น้องเนื้อ2,000ได้บ่หน่อยเด้ค่ะแบ่งปันปลากัน ใส่อ่อนเป็นจะแซ่บจะแซ่บ พี่น้อง
หวยช่วยจูแม่เลย
น้ำโพนก็มีน้ำโพนน้ำพุ่ง
โอ้น้ำโพนก็มี มาต้มแม่นบ่พ่อ
เป็นน้ำต้ม
เฮ็ดน้ำต้ม น้ำโพนเฮ็ดน้ำต้ม มามาพี่น้องมา เมื่อเช้านี่ก็ใส่ไปตัดจังแล้ว เมื่อเช้านี่ กำลังตัดคลิปอยู่บ่ทันแล้วอยู่ เนื้อมาอีกแล้วพี่น้องมีแต่เนื้อกับเนื้อบัดนี้
มันปีใหม่ที่ยาวโดนเด้อมันชิบหาย
ครับ
ปีใหม่มันเอาหลายเสียหลายบ่ดี
เบิดพอดีเด้เนาะ
<laughs> หาว่าท่านนี่เงิน
หาบ่ทันคักๆปีใหม่ดูปานนี้
ถือว่ากินปีใหม่นะ
ไปกว้างอีกบ่
พอดีที่แน่ยายนั่น
สวัสดีค่ะ เนื้อจ้า
เฮ็ดแต่กับเนื้อจะเบิดเช้าเถอะเจ้า
จะได้มีดตอกมีดปกมีดกันมาพัดกระดูกมีปะ
นี่
เออน่ะโอ้ยใหญ่แท้
นี่โตนะ
กระดูก เอาสันมันมาตัวใหญ่ โอ้ เดี๋ยวมาถึงแล้ว
มื้อเช้านี่แหละ
ว้า
แต่มื้อเช้านี่ ถ้ามันเหลืออยู่บ่ฮะบ่อันนู้นหั่นเรา
นี่บ่
เอ๊ะ
มันจะบวกด้วย
เข้ารู้
เอาให้เราแน่เก็บผมแน่เอ๊ะ
กินแล้วเยอะกินหลาย
บ่เป็นหยังหรอกมามาเอ๊ะมา
มันขึ้นใกล้แตก
ว่าจะขามันตายแบบเบี้ยยังวะ
เป็นหยัง อัน เฮ็ดแก้วซัวเพิ่นจำแน่พ่อซอยมาให้เพิ่นจำจังน้อยแน่เนี่ยแก้วจำ
อยู่ดีนะ
ผู้อัน สิมาแบ่งเนื้อกันจังใส่ดอกเอานั่นเท่เท่นั่นน่ะเรา
เอา ไอ้เจ้ย
แม่สนิม
เรา
ไอ้เจ้ย
ใหญ่ มึงด้วยนะ
เรา
บ่ได้
เอา
นี่ปากคือข้างนอกไปกินก่อนเด้อ ไอ้สิที่ให้
เบิกสิเห็นเอาเอง
เอาสักก่อน
เจ้าอยู่บ่
บอกว่าผมพอแล้ว
ที่สิ้นสันน่ะ
ครับ ป้าดสีงามพี่น้อง
สันเลยล่ะ
เมื่อยความจะบัวกันเยะ
ว่า
ใจว่าบ่
ป้าด
โอ้ยสิแตกเอาไป
สันหัวอ้วน
สันพอดีงาม
อ้วนดีเนาะ หัวจังซี่ครับ
จะคนไป
อย่าหลงบนเป็นกองเด้อ
ฮะ
อย่าหลงกองเนื้อเด้อ อย่าใส่แล้วใส่อีกสักกองก่อน
บ่เอาเจียวมาซอยเพิ่นจำจังหน่อยนะ
ถ่ายน้ำอุ่นเดี๋ยวไอ้ส่งน้ำอุ่นใส่นั่นมาอีก
โอ้อยู่นี่แหละใหญ่นะบ่ได้ไปใช้แต่อยู่นี่
จะแบ่งให้คนก่อน
แก้วอันนั้นบ่เอ๊ะ
เออ จ้ะ
การแล้วซั่นแก้ผู้กอง
กินข้าวบ้านน้อง ถ้ากินข้าวกินกัน
กินครับ
ขาสมันมากก็
ขาสดๆด้วยนี่
เอาอย่างนี้อ่ะหมอเนี่ย
ขาสดๆจักพูดแบ่งพูดละ500ติ
เดี๋ยวพูดละ500
โอ้ยจะลงพูดเนื้อเด้อบัดนี้
เออ เอาอีกวะ อีกไปสามไปเอาอีกอันนึง
ใส่คมๆนะครับพี่น้อง
เป็นถุงบ่มีสิบ่คือบ่ใส่ถุงมาใส่อี
อ้าวตกพูดแล้วก็ค่อยใช้ถุง
มันกับบ่แบ่งมันกับบ่รู้จักตัว
บ่ งงงมันวะเอาสีพูดกันนั่นตัวสีถังเออ
เอานี่
ยังบ่งง
เอแบ่งให้พ่อเอพ่อเป็นผู้ซับเอเจ้า แม่งงเนี่ย
เว้ย อย่าพูดแต่ข้างนะ คัน
มันเหลือเขาก็เอาออกไว้ล่ะกินเอา
เออ
แบ่งไม่เท่าไม่แบ่ง
ให้พ่อได้เห็นต้องจับแบบไหม
ฮะ
พ่อก็จับแบบไหม
นะพอเห็นไป
ตบแดง
กระดูกต้มมันใส่เป็นหา
โอ้ระวังมีดระวังมีดพ่อ
โอ้ยมือออกด้วย
จะไปฟันข้างในท่อนะพ่อโอ้ได้จะเอาเออนะ
มือออกได้ไหมโอ้ยเสียวได้วะ มือออกไหม แต่ย่านด้วย บ้านเนื้องานบัวฟันนั่นเล็บตัวความแดงเครื่อง เนื้องานเลย นี่ฮะ เออสั่นนะเว้ยผมมือไปห้องไว้อยู่ เดี๋ยว ยุบ
ต้มต้ม เออ
อ๋อ ธรรมดานี่เนาะ หอดขี้เราพี่ใหญ่
เนื้องามงามพี่น้อง เป็นตะก้อยข้างเนื้อกันเลย
หายากขึ้นยัง
เนาะหาบ่ได้ที่เนื้อ
โอ้ยเดี๋ยว
จังสิเนาะเนื้อพูดแบบเนาะบ่งัวหน่อยพี่น้องงัวขี้ปอ
เว้ย ธรรมดาแต่บ่
เด้อปีใหม่พี่น้องเอ้ยมาซุ่มแซวกัน
เฮ้ย <laughs> ถอดหมวกก่อนดีกว่า
คนนะครับเพีย้
โอ ยขี้เดาขนาดเลยเว้ย
ใส่ขี้โพนนะ
เพียงัวขี้ปอ
ต้มบ่
ลวกเหนียว
นี่เอาลงตก
ต้มใส่หม้อไว้ก่อนเนาะ
อืม
ลวกเลย
เท่าต้มใส่หม้อไว้เถอะ
โอเค
แผนกทั้งหมดก็ แผนกให้น้ำจิ้ม
มันแม่นอยู่บนขี้โพน
น้ำปั้นโพนน้ำปั้นโพนแมน
เออ
บีบขี้
น้ำพุด
เอาเทลงหันไปเลยเทลงหม้อไปเลย
นั่น น้ำ อูเลย บ่ขายมันแต่แม่ง ขี้กระตือก
<laughs> อีกระติก
ว่าลงเยอะ
อีกระติกหลายจะแท้เนาะ
แม่นบ่ ยังเลย
ครับอีกระติกครับคน
เฮ้ยมันลวกไปกินได้ชุดดิบได้บอก อุ่นเนาะ
แม่ไหม
เฮ้ย
เอาซอยจากตอนจากไว้จากตอนไปจากจำแก้วตอนไหนไหมพอ
เดี๋ยวเขาจะเอาสั้นก็ยังอยู่เลย
เออนั่นบ่ซอยจากตอนเถอะนะ จำแก้วแซ่บๆเนี่ย
ขี้กระตือกเริ่มอยากแล้ว
นั่นเอาเรามึงดูพระท่านเจ้าแก้วดอกกัน
เดี๋ยว
เอาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาสักก้อนครับเอาสักก้อนนั่น
โอ้ยบ่กินพร้อมกันนั่นเนาะ
เอามาแก้ว
อันน่ะ
เออเพิ่นได้กินตอนนี้เพิ่นได้กิน
พอแล้วพอแล้วเออ แบ่งสักวันหน่อยตับผมมีแบ่งให้เจ้าค่อยเจ้าสิตามมาตับด้วย
เรียบร้อยเลยเนาะ
ครับ
โคบบ่ได้ใหญ่ เรื่องดีๆขึ้นแล้วก็ให้
มึงตามงัวหน่อยมันหวานมาผมซิมมึงดู
ใส่รถเจ้า ไปบ่ค่อยถนัดอะไร
พี่น้อง ตับงัวหน่อย
ฮึบ เอ๊ะ บ่จับหมดแก้วเลย
มันละหวานเลยครับ
สุดยอดเลย
ครับหวาน
เมื่ออันไปท่อน
โอ้หวานหอมหอมอีหลี
สดเนาะ บ่ขมเว้ย
ว่าเป็นหยังครับพี่เท่าพี่เอาใส่ขี้เพี้ยเถอะ เอามาใส่ขี้เพี้ยพี่ นี่เพี้ยมันพอไม่มีอยู่
นี่เพีย
เอ๊ะเอาใส่เพี้ยเอา
เพียที่เขาต้มน่ะบ่
บ่นี่เพี้ยเนี่ยมา
เพียเพีย
นี่แก้วมาแล้วครับเอาเปิดใส่หั่น
เปิดได้
ยืนท้ายเลยพี่น้อง มาแบ่งเสียบปวด
เอาก็ไปเราจะบวกนั่นน่ะ
บ่ครับผมเอา
พอแล้ว
พอแล้วแต่บางถือดิน
มัน ใหญ่ไว้จะบวกนั่น
พอแล้ว แต่มื้อเช้านี้แล้ว
ปันใดวะ
เอาบาทเนี่ย เรียกมาอีกเขา พี่น้องมึงโอ้ย
นี่ใช่ละ
เอาส่งมาทางไหน
ฮะ อะไรพ่อ
เติมกัน
นี่ใช่ละเพียมัน
นี่แล้วครับนี่เดี๋ยวคุณนะครับมึงดู
โว้ย
30 กีบ30 กีบ
ว่าจะล่างก็น้อง30
งัวหน่อยงัวหน่อยฟันฟัน
ถึงจะล่างเงี้ยไปล่าง
ไหน
ฟันฟัน
ล่างแล้วบ่ล่างนี่
มันสิตกลง
ทีละมัน
มันจะแม่งเงี้ย
รสชาติมันดีสิล่ะ
ที่กระตือก็
มันสิตกลงคล้องกันดิ
จังซี่กับจังซี่ล่ะเครื่องในมันก็รสชาติแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
แชร์ได้บัดนี้ไปถอดออกแล้วก็หมวกกันแหม
สุดยอดเอาจะถือไปทางไหน
แล้วพี่น้องจะว่าเห็นดีบ่ที่นี่ หมวกก็ว่าถอดออกก็นี่แหม ใหญ่ก็ว่าถอดหมวกออกไหมจังไง
บ่พี่
ฮะ
หัวล้าน
ไม่ได้จำได้เราใส่หมวกว่าอะไรบ่
เอาจุ
เอาจุจุซอยมัน
เอามาจำไหม
เอาเนื้อมาใช่ไหม พ่อซอยเนื้อใส่จานมันเนี่ย
ช่วยใส่จักสองสามตอน
โอ้แซ่บแล้วไป
เอาชิ้นชั้นเอาชิ้นชั้น
เอามันไปเยอะจานไม่เคย
เอ๊ะจุด้วยเอ๊ะ จุด้วยน้ำคุณเจ้า
เอาจานมา จานมา ตีไหมเอออยู่ดีโอ้โห โอ้ย
ดอกได้ดอกใหม่ไม่ใช่
บ่จะไปปลูกไว้หน้าพระองค์ดำมัน
โอ้หันดอกกันเอาในมันไปปลูกวะครับ
ไปวันไว้
มันก็ขึ้นเนาะหน้าฝนมาจังหน่อย
หาดอกงาม
นั่นนั่นนั่น เอาจุนะจุออกคลิป
เอาเลยเอาเลย
เอาบ่ผมจะถ่ายกล้องให้เอา
เอาเลย
บ่ครับผมจะถ่ายกล้องให้นะ
โอ้ย
ผมเอาแล้ว
เนี่ยนี่
เพียงผมเอาแล้วคันยังไงเลย
ตอนมึงไงเลยวันนี้
ครับ
ซอย
เป็นไงครับ
อันไหน แต่บ่
แซ่บบ่
ฮะ
มึงกินอยู่เว้ย
กินแล้วล่ะแซ่บ
โอ้ย โอ้ย
เดี๋ยวอีกเอาอีกแค่คำด้วยเอ๊ะ เนี่ย เสียถึงนะยุพนังกันเห็นบ่เนี่ย ผมทั้งผมทั้งเสีย
ผมก็คือบ่ตัดหรอกจงไว้ให้มันแตกมันยังกินเลือดมันใหญ่บ่
เอกลักษณ์
โอ้ยตัดหรอกเก็บเป็นแบบบ่
แซ่บบ่
ศิลปินผมยาวเนาะ
แซ่บบ่
จ้า
นี่
แบบ
แซ่บ
เนื้อมัน
จงไว้ยังกันก็ดีเลยผมมือ
แซ่บผมซอยเนื้อ
แซ่บผมมาเช่านี่เนี่ยนั่น
เอาไป
บ่ผมเอาไปครับไปเรื่อยเดี๋ยวไทยอันนี้ก่อน ไทยวิดีโอไทยยูทูบคนเอาเลยเอาเลยครับ เอาเลยนั่นน่ะนั่นใช่เราอยู่ใส่เครื่องไว้เอ๋มัน
เอาไปเสี่ยงไว้อยู่
เอาซะก่อนยกซะก่อน
โอ้ยตอนนี้คิดหมดเลย
เอาเลยเอาเลย นะครับเอา จวดเอวเราไม่อีกไหมเอ๋ บ่ไม่พอดีจักอันแน่จะเป๊กแน่
หามบ่เรื่องมือเลี้ยงขอร้อง
กูจะฆ่ามันเหรอ
มันขาดแท้บ่
คนที่ขามันนี่พี่ไอ้
มันขาดแท้บ่ ขั้นขาดบ่แท้อย่าไปจม
เอาหาว่านั่น
โอ้โหบ่นะ
เอา
พ่อตัดปอดให้จักคำเลยนะที่กินหน่อยๆเออปอดมันแซ่บๆเลย
เอาอยู่บ่
นั่นๆครับแซ่บๆพอ
ปอดดิบมันกินได้สิบ่ เขาก็ขี้เดาเลยบ่ที่นี่
บ่แซ่บ
เอาอยู่บ่นี่บ่
ให้มันงัวหน่อยค้างสิปอดมันแซ่บ
บักอังยี่ก็มาเยอะอังยี่วะ
กินตับกินปอดพี่น้อง
มามันเป็นมาบ่ตาย
ตายแล้วตายใครนอนแข็งยังไงหรอวะ
เอาเนี่ยไม่เนี่ยอยู่
ใส่เนี่ย
อันนี้อยู่นั่นแต่อยู่นี่ จะไปตัดคลิป
เนี่ยมึงกินปวด
มากิน
มันขึ้น
ยำยำ
เนี่ยมันไฟ
ปล่อยมันยำบ่แหลก
หันมาพี่ครับ
ตอนนี้ ไม่กินเรียบไป
ก็เป็นหมอแล้วกินได้แล้ว
ตอนนี้ไม่เบียเลย
เอาคลิปนี้เขาก็ขอฝากไว้สำหรับเนาะ
จ้า
ไปเจอกันคลิปหน้าเนาะ
จ้า
ครับ ไปแล้วครับ